สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาทุกๆคนมาเลาะสวนหอมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวนหอมของไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะ ช่วงเช้าๆเนาะของวันที่ยี่สิบห้า มกราคมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อากาศดีดีเนาะค่ะนี่นะช่วงเจ็ดโมงกว่าๆเด้อค่ะ ขนาดว่าเจ็ดโมงกว่าๆแล้วนี่ก็ยังมีหมอกมีหยังอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับไอ้บ้านนอกของเฮาเนาะ นี่ สวนหอมสวนกระเทียมของไก่ขันบ้านทุ่งนา ซึ่งนับมาตั้งแต่มื้อปลูก มาจนฮอดมื้อนี้ก็เท่าใด สี่สิบสองมื้อแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซึ่งไก่ขันบ้านทุ่งนาก็พยายามอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็สิเห็นเด็กน้อยปั่นจักรยานไปโรงเรียนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นบรรยากาศบ้านทุ่งอีหลีเนาะค่ะเนาะ นี่ พอแต่หันมาสวนหอมนี่ก็ยังมีหมอกอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศช่วงเจ็ดโมงกว่าๆเนาะค่ะของเช้าวันที่ยี่สิบห้า ไอ้เดือนมกราปีหกห้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งนับมาตั้งแต่มื้อปลูกจนฮอดมื้อนี้นะสวนหอมของไก่ขันบ้านทุ่งก็มีอายุสี่สิบสองมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ สี่สิบสองมื้อก็ประมาณเดือนกว่าๆเนาะค่ะ ก็เริ่มมีดอกแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งคลิปที่แล้วนะไก่ขันบ้านทุ่งก็บอกอยู่ว่าไอ้สวนหอมของไก่ขันบ้านทุ่งนะมันมีดอกแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮายังบ่ทันได้เก็บเนาะค่ะเนาะ มามื้อนี้ก็พามาย่างเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะเนาะมาย่างเบิ่ง ไอ้ ดอกหอมเนาะค่ะเนาะ บางต้นบางดอกนะก็เก็บได้แล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไก่ขันบ้านทุ่งก็สิยังบ่เก็บดอกเนาะค่ะมื้อนี้ แต่ว่าก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศบ้านนาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อากาศดีดีเด้อค่ะ มีเสียงนกเสียงไก่เสียงวัวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนาสิพาย่างเบิ่งรอบๆสวนนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิพาเบิ่งดอกหอมเนาะค่ะว่า ส่ำใดเก็บได้ส่ำใดเก็บบ่ได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้นะเป็นช่วงของ อากาศสดชื่นนำแน่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับไอ้วิถีชีวิตบ้านนาเนาะค่ะเนาะ สวนหอมของไก่ขันบ้านทุ่งนะก็ยังเก็บบ่ทันได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าปลูกที่หลังเขาเนาะค่ะเนาะ ที่เห็นอยู่นะคอกวัวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง คอกวัวน้อยของเฮาเนาะเดี๋ยวถ้าวัวอายุครบสามมื้อนี้เฮาสิพาออกมาอยู่นี่เนาะค่ะ เฮาสิเลี้ยงอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้นะน้องวัวกะยังบ่ทันแข็งแรงพอเนาะเดี๋ยวถ้าแม่นว่าแข็งแรงแล้วเฮาสิพาออกมาอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ ที่เห็นนี่เป็นต้นข้าวโพดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งการปลูกหอมปลูกกระเทียมของเฮานี่เฮาก็สิมีแจมข้าวโพดแจมถั่วดินแจมพริกแจมบักเขือเข้าไปเนาะค่ะเนาะเฮาสิได้กินนำเนาะค่ะ นี่เนาะมื้อนี้ Kaikhan Banthung นะบ่ได้มีหยังหลายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องมาถ่ายเอ่อคลิปบรรยากาศเช้าๆของบ้านนาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเป็นบรรยากาศที่หมอกยังบ่จางเนาะค่ะเนาะยังมีหมอกมีหยังให้เห็นอยู่เนาะช่วงเจ็ดโมงกว่าๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งดอกหอมเนาะค่ะเนาะว่าบางต้นก็ดอกใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะบางต้นก็ดอกยังบ่ใหญ่เนาะค่ะ นี่ที่เห็นอยู่นี่เนาะถ้าดอกประมาณนี้นะเก็บได้แล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ถือว่าเต็มที่ของดอกหอมแล้วเนาะค่ะนี่นะเก็บได้แล้วเนาะค่ะนี่ซ้ำนี่นะถือว่าเก็บได้แล้วเนาะแต่คันน้อยกว่านี้นะก็ยังเก็บบ่ทันได้เนาะซึ่งการเก็บดอกหอมนี่ก็มีผลในการลงหัวคือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาต้องรอให้แก่เต็มที่เนาะค่ะเนาะให้ดอกหอมเขาออกมาเต็มที่เนาะเฮาจั่งค่อยสิเก็บได้เนาะเพราะว่าบ่ว่าสิเก็บ เก็บบ่ถูกวิธีนี่มันก็บ่ลงหัวคือกันเนาะสำหรับหอมแดงของเฮาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องพามาเที่ยวเลาะบ้านนาเนาะค่ะนี่นะ <laughs> บรรยากาศดีๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับชีวิตบ้านนอกเนาะค่ะเนาะนี่พามาเบิ่งหอมเนาะค่ะนี่อายุสี่สิบสองมื้อเนาะค่ะซึ่งบางต้นก็มีดอกแล้วบางต้นก็ยังบ่มีดอกเนาะค่ะเนาะต้นใดที่สมบูรณ์แล้วนี่ก็ให้ดอกแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาเปรียบเทียบเบิ่งอีกเนาะสำหรับเออดอกหอมเนาะค่ะนี่ดอกขนาดนี้ก็ถือว่าเก็บได้แล้วเนาะค่ะนี่นะถือว่าออกมาเต็มที่ของดอกหอมแล้วเนาะค่ะนี่ก็เก็บได้แล้วเนาะค่ะเนาะยกเว้นดอกน้อยๆนะเด้อค่ะที่แนมเห็นอยู่นะก็ยังเก็บบ่ทันได้เนาะค่ะเพราะฉะนั้นน่ะการมาเก็บดอกหอมนี่ก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะเด็กน้อยก็ปั่นจักรยานไปโรงเรียนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านนาตอนเช้าๆเนาะค่ะ ตอนเจ็ดโมงเช้าเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ Kaikhan เองก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ นอกจากมาถ่ายคลิปสวนหอมให้เบิ่งแล้วก็มาอัปเดตหอมอายุ สี่สิบสอง มื้อเนาะค่ะ สี่สิบสอง วันเนาะค่ะ สำหรับสวนหอมสวนกระเทียมของ Kaikhan Banthung เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่ดอกหอมเนาะค่ะ เก็บได้แล้วเนาะค่ะ คันเป็นดอกนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเก็บเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับดอกน้อยๆนี่ก็ยังเก็บบ่ทันได้เนาะค่ะเนาะ